รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ทิพย์ประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา มหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทจินดาครับซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำในพระราชดำริแห่งสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้ทรงมีพระราชดำริในเรื่องนี้มา 40 กว่าปีครับแล้วก็ใช้เวลาในการที่สร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ถึง 9 ปีด้วยกันนะครับปัจจุบันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามนะครับเป็นแหล่งเก็บน้ำที่สำคัญมากของจังหวัดปราจีนบุรีครับสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการ ทำการเกษตรในเรื่องของชลประทานนะครับครอบคลุมพื้นที่หลายหมื่นไร่ทีเดียวอันนี้เราได้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และที่สำคัญครับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2560 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความสำคัญนะครับในการที่พวกเราทุกคนจะต้องร่วมกันเดินตามรอยพระราชาในการที่จะช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดนะครับซึ่งเป็นโครงการทิพย์สืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ 9 นะครับเราก็ถือเอาฤกษ์งามยามดีนะครับในวันที่ 19 เดือน 9 ปี 2563 นะครับครับซึ่งโครงการนี้นะครับจุดเริ่มต้นแรกนะครับเราก็เริ่มกันที่การไปบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา โดยได้รับความกรุณาจากท่านปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐอินทรเจริญ และก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ท่านได้เดินทางมานะครับบวงสรวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแห่งนี้ เนื่องจากว่าเมื่อ 400 กว่าปีก่อนครับบริเวณเนินหอม ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะครับเป็นฐานที่ตั้งทัพนะครับของสมเด็จพระนเรศวรนะครับก่อนที่จะเสด็จไปทรงตีพญาละแวกที่กัมพูชา นี่คือเหตุการณ์สำคัญเมื่อ 400 กว่าปีที่แล้ว วันนี้พวกเราซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานไทย เราก็ได้มาร่วมกันน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ทรงเสียสละนะครับ เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับและที่สำคัญครับก็ได้ครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยได้มาซึมซับได้มาสัมผัส แล้วก็ที่สำคัญได้รับรู้ความเป็นจริงที่ได้เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินของเราด้วยนะครับ
วันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 9 ในโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชานะคะ เรามาที่จังหวัดปราจีนบุรี และที่แห่งนี้เราเริ่มต้นด้วยการบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยได้เสด็จมาเมื่อปี 2514 นะคะ ศาลที่นี่นะคะจะมีความงดงามแล้วก็มีหลายศาลนะคะ จะมีของสมเด็จพระสุพรรณกัลยาด้วย เป็นที่เคารพ นับถือนะของชาวไทยทหารแล้วก็ผู้ที่มาสักการะท่านนะคะ เราดีใจมากที่เราได้มาร่วมในวันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ ปิติสุดๆก็คือว่า ฝนซึ่งจะต้องตกเพราะพายุโนอึลเนี่ยนะคะ ไม่มาเลยค่ะ ฝนหยุดเลยค่ะ แล้วก็บุญกุศลวันนี้ทุกคนมารวมกันเป็นพลังบุญทำถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา เพราะฉะนั้นบุญกุศลครั้งนี้เนี่ย เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญให้กับชาวไทยทุกท่านนะคะ ในช่วงที่บ้านเมืองเนี่ยมีโควิดนะคะ ในช่วงที่บ้านเมืองมีปัญหาเรื่องปากท้องนะคะ ก็ขอบารมีท่านได้เปิดทางให้มีทางสว่างนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เพราะฉะนั้นขอเรียนประชาชนทุกท่านว่า ขอให้ท่านมีความอดทนนะคะ มีความเพียรแล้วก็มีความตั้งมั่นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็จะผ่านพ้นไป แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้เชื่อมั่นในการกระทำความดีของทุกคนนะคะ ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ ชาตินี้ท่านก็จะได้รับค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมจุดที่2ครับเราก็ต่อไปนะครับที่มูลนิธิชัยพัฒนาที่จังหวัดปราจีนบุรี ในการที่ไปเรียนรู้การปลูกผักโดยไม่ใช้ดินนะครับหรือที่เรียกว่าผักไฮโดรโปนิกนะฮะซึ่งก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนกรุงคนเมือง คนที่อาศัยอยู่ตามคอนโด หรือว่าตามบ้านเรือนที่เราอาจจะไม่มีพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ 1 ก็คือสามารถที่เราจะไปปลูกผักทานเองได้นะครับ หรือ 2 เราเป็นผู้บริโภคที่ชอบทานผักสลัดทั้งหลายเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าทานผักอย่างไรแล้วสามารถที่จะปลอดสารพิษได้นะครับ จุดที่3ครับที่มาที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ได้มีพิธีเปิดนะครับ โดยท่านผู้อำนวยการวิเชียร เป็นผู้อำนวยการโครงการนี้ ท่านก็ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และเราก็ร่วมกันนะครับในการปล่อยปลาไถ่ชีวิตเป็นมหาทานบารมี ครั้งที่ 237 นะครับ ปล่อยปลาทั้งหมด 9,999 ตัวนะครับ 100 ตัวก็เป็นปลาปึกนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นปลายี่สกนะครับ เพื่อที่จะให้มาแพร่พันธุ์นะครับ ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับ จุดต่อไปครับ คณะครูอาจารย์ของเราก็ไปลงมือปลูกต้นไม้ของพ่อนะครับ ก็คือต้นพยูนแล้วก็ต้นยางนานะครับ ปลูก 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง อันนี้ก็เดินตามรอยพระเจ้าอยู่หัว ปลูกทั้งหมด 199 ต้นด้วยกัน แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงต้นไม้ของพ่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ได้มีโอกาสเดินมานะครับบริเวณหลังเขื่อนนะฮะแล้วก็ต้องวัตถุประสงค์ก็คือว่าจะมาปลูกต้นไม้ถวายเป็นพระราชกุศลครับ ระหว่างที่เดินมาบนทางที่แฉะอย่างเงี้ยก็นึกถึงภาพที่เราเคยเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเสด็จพระราชดำเนินไปตามป่าตามเขาลำเนาไพรนะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย ยิ่งมีความทุรกันดารมากกว่านี้ไม่รู้กี่เท่านะฮะแต่พวกเราเองอันนี้ก็ถือว่ามีความสะดวกสบาย แต่ก็ยังมีความลำบากมาก ก็เลยน้อม ย้อนกลับไปนะครับถึง ความเสียสละของพระองค์ว่าได้ทรงทำทุกอย่าง แล้วก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับ ปีหนึ่งเนี่ย8 เดือนถึง 9 เดือน ที่จะได้ประทับอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรครับเพื่อที่จะ สร้างสรรค์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าโครงการทั้งหมดในโครงการพระราชดำริคือความจริงอันประเสริฐ ความจริงที่ยิ่งใหญ่ เป็นความจริงที่รอให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้กลับมานะครับบนธรรมชาติบนความเป็นจริงนะครับ เมื่อเรามาเห็นความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีความคิดอะไรอีกฮะที่มันจะไปคิดไปในทางที่มันไม่ใช่ครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการทั้งหมด 4,000 กว่าโครงการนะครับ รอให้คนไทยได้มาเรียนรู้ได้มาสัมผัส แล้วก็ได้มาซึมซับกับความเป็นจริงครับ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุก ทุกคน ขอใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ปลีดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
แล้วหลังจากนั้นครับเราก็ได้มีการถอดบทเรียนนะครับเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือสำหรับครูอาจารย์ในการที่จะไปสอนกับเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 ครับ โครงการทั้งหมดเกิดจากความทุกข์ยากของประชาชน เกิดจากปัญหาของแผ่นดินที่ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้ น้ำเน่าน้ำแล้งน้ำเสีย บุกรุกป่าที่ดินทำกินเจ้าของไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างคือปัญหาหมด ทรงรับปัญหานั้นเป็นปัญหาของพระองค์นะครับ ทรงชี้ให้เห็นเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คือสมุทัย ภาษาอังกฤษคือ root cause นะปัญหามันอยู่ที่ไหน ทรงดำเนินโครงการจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือนิโรธ ประโยคที่ท่าน คำที่ท่านทรงใช้คือประโยชน์สุข นิโรธคือประโยชน์สุข เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม นี่คือนิโรธ ผลลัพธ์หรือ outcome นะฮะ ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนมาจากโครงการในพระราชดำริทั้งหมด 4,700 โครงการ ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือความจริงอันประเสริฐครับ อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ และท่านทรงงานบนพื้นที่ที่เป็นความจริงอันประเสริฐ เราต้องพยายามนะฮะ พาตัวเองออกมาให้ได้ เดินเข้ามานะครับ ในโครงการต่างๆทั้งหมด ทุกข์สมุทัยนิโรธ แล้วก็มรรคนะครับ นี่คือรหัสลับของพระเจ้าอยู่หัวเป็นธรรมะที่ชัดเจนมากๆ วันนี้ฮะโลกกำลังเคลื่อนไปในเรื่องของกรอบการพัฒนา เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ UN 17 ข้อ 17 ข้อด้วยกัน ซึ่งที่มาของทั้ง 17 ข้อก็คือการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัว 70 ปีครับ นี่คือเรื่องเดียวกัน เราต้องมองเห็นภาพเป็นภาพเดียวกัน ให้ทะลุให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไม่ใช่การปลูกกล้วย ไม่ใช่การทำไร่นะครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ ไม่ใช่ครับ เศรษฐกิจพอเพียงคือวิถีชีวิต วิถีชีวิต New Normal เท่ากับเศรษฐกิจพอเพียง เท่ากับทางรอดของโลกใบนี้ เราเนี่ยต้องตื่นรู้ครับว่าเรามีของดีขนาดไหน
เหรียญนาคราชสวยงามของอาจารย์ด็อกเตอร์ไพโรจน์รื่นวิชา มหายันรวย พิธีบวงสรวงใหญ่ณคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นอนห้อยหัว สมองมันดีดีนะลูก
มะนาวโซดา ช่วยป้องกันมะเร็งนะลูก
ลีมินซุก ตายแล้วลูก ลีมินซุก
มันข่าวปลอม
นั่นไงข่าวปลอมจากโซเชียลเป็นภัยคุกคามต่อบุตรหลานของท่าน เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าแคร์จริง เป็นห่วงนะ จากกสทช.
พลังบุญทิพย์ 9 เดือน 9 ดร.สมพร สืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณวิชุดา ไตรธรรม ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัททิพยประกันภัย จำกัด มหาชน พร้อมผู้บริหารและพนักงาน จัดโครงการ พลังบุญทิพย์ 9 เดือน 9 ปีที่ 13 ในวันฤกษ์ดี นำคณะผู้ถือหุ้นและกัลยาณมิตรธรรมกว่า 160 คน ร่วมสร้างบุญมหากุศล ณ วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ เลขนั่งยี่ 2 เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนิมนต์พระอาจารย์จีนคณานัทจีนพจน์ปลัดขวาจีนนิกาย เลขานุการเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาส รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมร่วมถวายสังฆทาน จตุปัจจัยไทยธรรม และภัตตาหารเจ แด่พระสงฆ์จีนนิกาย 10 รูป สามเณร 79 รูป
วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ทิพยประกันภัยได้มีโอกาส เชิญชวนผู้ถือหุ้นของทิพยประกันภัยนะครับมาร่วมกันทำบุญนะครับซึ่งเป็นถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของทิพยประกันภัยไปซะแล้วนะครับสำหรับวันที่ 9 เดือน 9 และในปีนี้เป็นปีที่พิเศษสุดด้วยนะครับนอกจากว่าจะเป็นวันที่ 9 เดือน 9 แล้วเรายังปี 2563 6 กับ 3 รวมกันก็เป็น 9 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป็นปีพิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับและเราอยู่ในช่วงของโควิดนะครับซึ่งเป็นช่วงที่จะต้องมีความระมัดระวังนะครับทิพยประกันภัยจึงได้เชิญชวนผู้ถือหุ้นนะครับมาที่วัดบรมกาญจนาภิเษกนะครับหรือวัดเล่งเน่ยยี่2นะครับซึ่งเป็นวัดที่มีอาณาบริเวณที่กว้างขวางใหญ่โตมากนะครับก็สามารถจะ keep social distancing ได้นะครับขณะเดียวกันทุกๆท่านก็สามารถที่จะมาร่วมกันทำบุญมาร่วมกันที่จะ บำเพ็ญกุศลนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวท่านเองแต่ละท่านนั้นนะครับ สามารถที่จะ มีความปิติอยู่ในตัวและขณะเดียวกันก็เป็นการที่จะช่วยประชาชนประเทศชาติและก็สังคมไทยด้วยนะครับกิจกรรมลักษณะอย่างนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่ทิพยประกันภัยนะครับ ได้มีการดำเนินการจนกระทั่งกลายเป็นวัฒนธรรมเพื่อที่จะให้ผู้ถือหุ้นของเรานั้นได้มีโอกาสมารวมตัวกันนะครับที่จะบำเพ็ญกุศลและก็สรรสร้างความดีร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาอย่างหนึ่งที่เป็นการบอกว่าทิพยประกันภัยนั้นเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำรงไว้ซึ่งคุณงามความดีและการจรรโลงไว้ซึ่งวัฒนธรรมรวมไปถึงพระพุทธศาสนาของไทยอีกด้วยครับ
สำหรับปีมหามงคลในปีพุทธศักราช 2564 นะคะทิพยประกันภัยได้จัดทำปฏิทินพระพุทธเจ้า3พระองค์นะคะของวัดเล่งเน่ยยี่1นะคะซึ่งงดงามมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวัดจีนทั่วโลกนะคะเมื่อเห็นพระพุทธเจ้า3พระองค์แล้วจะทราบทันทีเลยว่านี่คือซัมปอฮุกนะคะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลนะคะซึ่งขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของสถานการณ์โควิดเรื่องของความไม่สบายกายไม่สบายใจของทั้งประชาชนชาวไทยและประชาชนชาวโลกนะคะเราก็ขออัญเชิญพระพุทธเจ้า3พระองค์นะคะทำเป็นรูปเคารพนะคะในรูปแบบของปฏิทินเนี่ยแล้วเข้าพิธีที่วัด เล่งเน่ยยี่นะคะเพื่อเผยแพร่เรื่องพระพุทธศาสนาไปเนี่ยฮะให้ทั่วถึงแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสนำมามอบให้กับผู้ถือหุ้นนะคะที่มาร่วมบุญกับเราความพิเศษของปฏิทิน ชุดนี้นะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะในการปั๊มฟอยล์ให้ออกมางดงามแล้วก็มีคุณลักษณะที่ครบถ้วนซึ่งการสร้าง รูปลักษณ์ของปฏิทินแบบนี้นะคะเป็นครั้งแรกในรอบ 152 ปีนะคะเมื่อปีพุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระพุทธเจ้าหลวงของชนชาวไทยนะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดวัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ทำพิธีอัญเชิญพระพุทธเจ้าสามพระองค์นี้ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนี่เป็นความพิเศษที่ทิพยประกันภัยตั้งใจทำให้คนไทยทุกคน ให้แผ่นดินไทย แล้วก็ให้แผ่นดินโลกนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับกุศลที่จะบังเกิดขึ้นจากการเผยแพร่ปฏิทินนี้ให้กับผู้ที่นำไป ใช้นำไป ทำให้ตัวเองนั้นมีจิตที่สบายใจขึ้น แล้วก็มีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มากมายเหลือเกินให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อนุโมทนาสาธุ ขอบพระคุณค่ะ
ดร.อัญชลิน พรรณนิภา ประธานกรรมการบริษัท ทีคิวเอ็ม คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน หรือ TQM ผู้นำด้านที่ปรึกษาประกันภัยและการเงิน กล่าวว่า TQM ในนามบริษัท ทีคิวเอ็ม อินชัวรันซ์ โบรกเกอร์ จำกัด ผู้นำนายหน้าประกันภัยของไทย ได้ร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัท ฟอร์ต สมาร์ท เซอร์วิส จำกัด มหาชน หรือ เอฟสมาร์ท เจ้าของตู้ออนไลน์บุญเติม รุกตลาดไมโครอินชัวรันซ์ เปิดขายประกันหลักร้อยบาท พร้อมบริการชำระเงินค่าเบี้ยประกันผ่านตู้ออนไลน์บุญเติมทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนไทยได้เข้าถึงประกันภัยมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
วันนี้เราก็จะมีการดีไซน์ให้เหมาะกับ พื้นที่นะครับหรือชุมชนนั้นๆนะครับแต่เป็น Product ที่ง่ายๆนะครับ เช่นเรื่องของประกันโควิดที่เราประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ Product อื่นๆเช่นประกันไข้เลือดออกนะครับ ประกันเรื่องของ ไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วยังมีอีกหลาย Product จะค่อยๆดีไซน์ตามออกมานะครับโดยหลักการเนี่ยนะครับ Product เหล่านี้จะเป็น Product ที่เข้าใจง่ายราคาไม่แพงหลักร้อยนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทย ทั่วประเทศนะครับ 60 ล้านคนก็จะสามารถเข้าถึงประกันภัยได้ง่ายๆนะครับโดยผ่านตู้บุญเติมและขณะเดียวกันเราก็ยังมี call center นะครับพนักงานของเราที่ให้บริการนะครับสามารถที่จะให้ความรู้หรือตอบข้อซักถามกับ ลูกค้าหรือประชาชนที่ <coughs> ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกครับ
เรามีลูกค้าที่ใช้ประจำเนี่ย22 ล้านคน ไม่ต้องสอนเลยฮะ เดี๋ยวนี้ใช้ง่าย ขอให้ทาง TQM เนี่ย มีแพ็กเกจมี มีสินค้าดีๆเตะตาเป็นโดนใจคนเนี่ย เรามีลูกค้ารออยู่แล้วนะฮะมีจุดอยู่ 130,000 จุด นะฮะแล้วหน้าตู้เนี่ยเราโฆษณาให้ง่ายมากนะฮะเดิมเนี่ยเขามาเติมเงินปุ๊บเนี่ย เราบอกได้เลยว่าคุณจะซื้อประกันไหมมีประกันไข้เลือดออกมีประกันโควิดอย่างเงี้ยฮะถ้ามีแพ็กเกจหรือมีสินค้าดีๆเนี่ย ทางบุญเติมมั่นใจว่าขายไม่ยากนะฮะ
คือผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกว่าเราควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ซับซ้อนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์พื้นฐานโดยที่จะเน้นหลักก็คือเรื่องของ micro insurance นะคะ อย่างสุขภาพก็จะเป็นเหมือนกับประกันที่เราดีไซน์และดูไว้ว่าจะเป็นเช่นพวกสุขภาพเบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างประกันชีวิตที่เราดูว่าก็จะเป็นประกันชีวิตที่แบบเนื่องจากว่าเวลาทำกระบวนการ ต้องบอกว่าไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะคะถ้าซับซ้อนยุ่งยากเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องแบบ ต้องใช้คนในการสอบถามแต่เหนืออื่นใดเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับในการ service นะคะก็คือเราไม่ได้ขายสินค้าอย่างเดียว service หลังการขายถ้าลูกค้ามีปัญหาก็ยังสามารถเข้ามาที่ call center 1737 หรือมาที่เว็บไซต์เราของเว็บ TQM ได้เหมือนตามปกติเลยค่ะ
ทิพยประกันภัย สวัสดีครับ คางถลอก จมูกสองแผล แก้มปกติครับ อะไรอ่ะ ประกันรถยนต์ ทิปเลดี้ คุ้มครองค่าศัลยกรรมสูงสุด 1 ล้านบาท ถ้าสัตว์เลี้ยง ทิปเพทเลเวอร์ครับ
ไปเถอะเดี๋ยวตกเครื่อง
นี่เลยประกันเดินทางทิปทราเวลชัวร์
เฮ้ย แม่นัดบอกไว้
ต้องประกันสุขภาพทิปเฮลท์แคร์
แล้วยังมีอีกเพียบ กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณทิพยประกันภัย
นอนห้อยหัว สมองมันดีดีนะลูก
มะนาวโซดา ช่วยป้องกันมะเร็งนะลูก
ลีบินซุก ตายแล้วลูก แม่ไม่สู้
มันข่าวปลอม
นั่นไง ข่าวปลอมจากโซเชียล เป็นภัยคุกคามต่อบุตรหลานของท่าน เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ ถ้าแคร์จริง เป็นห่วงนะ จากกสทช.
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม นำเสนอผลงานของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ในกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์ เพื่อเพิ่มมูลค่าในเชิงพาณิชย์ ภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ปีงบประมาณ 2563 โดยมีผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้รับคัดเลือกทั้ง 4 ภาค นำตัวอย่างผลงานโอท็อปที่ได้รับคัดเลือกพัฒนาจากโครงการ มาจัดแสดงนิทรรศการโชว์เคส และแสดงผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ Success Case ณ ห้องผลิตภัณฑ์ต้นแบบชั้น 1 อาคารกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล้วยน้ำไทย
กิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์เพื่อเพิ่มมูลค่าในเชิงพาณิชย์ เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ที่ได้รับ การสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 มอบหมายให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว ทางกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้หน่วยงานเครือข่ายเป็นหน่วยร่วมในการไปดำเนินการแยกเป็น4ภาค โดยภาคเหนือมอบหมายให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้ดูแล ภาคกลางและภาคตะวันออกมอบให้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒภาคตะวันออกเฉียงเหนือมอบให้ สำนักงานอิสเมด ภาคใต้มอบให้บริษัทแคยูจำกัด เป้าหมายก็ต้องการที่จะยกระดับตัวผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ของผู้ประกอบการ OTOP ระดับ 3 ดาวขึ้นไปที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับให้มีระดับของการพัฒนาที่ดีขึ้นนะแล้วก็มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น สามารถ เพิ่มมูลค่า ของสินค้าที่ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เดิมที่เรายกระดับที่มีอัตลักษณ์ หรือพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ใหม่ ให้มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้น ตรงตามความต้องการของตลาดครับซึ่งตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ บ้านเราได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้ผู้ประกอบการซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP ซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากและเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ของประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม เราต้องการให้ผู้ประกอบการที่พัฒนาสินค้าบริการดีๆนะฮะและมีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของผู้ค้าเนี่ยมีช่องทางในการจำหน่าย แบบออนไลน์นะครับโดยเราพัฒนา ช่องทางการนำเสนอหรือให้ทำให้สินค้าดังกล่าวเป็นที่รู้จักผ่าน Facebook นะครับในเพจ ไทยพร้อมดีพร้อมนะซึ่งเพจนี้ผู้สนใจทั่วไปสามารถ เข้ามาเยี่ยมชมดูและก็ มีออเดอร์กับผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของสินค้าได้โดยตรงครับ
สินค้าและผลิตภัณฑ์จากภาคเหนือจริงๆแล้วมีดีมีอีกเยอะนะเจ้า แต่ว่าสินค้าที่เรานำมาจัดแสดงในวันนี้เป็นสินค้าที่ได้รับการพัฒนาแล้วจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเจ้าก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะเจ้าที่มีกิจกรรมดีๆให้กับผู้ประกอบการนะเจ้า
ภาคใต้เรามีผลิตภัณฑ์มากมายนะมีทั้งเสื้อผ้าอาหารค่ะครบเซตแล้วก็เครื่องสำอางที่เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ได้จากโครงการนะคะคือการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราก็รู้ออนไลน์แค่พื้นๆแต่พอเรามาเข้าโครงการเราสามารถทำตลาดออนไลน์ได้ในเชิงลึก
ที่นี่ก็คือเป็นโซนของภาคอีสาน งานอัตลักษณ์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ประทับใจมากที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่เคยทิ้ง ไม่เคยในขั้นตอนตัวนี้เราทำไม่เป็นนะ แต่เขาสอนให้เราแม้แต่เราจะอยู่ในบ้าน แล้วเขาก็สอนเราทำตัวนี้ให้เป็น แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ จนโดนใจลูกค้า เราพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งบรรจุภัณฑ์ทั้งตัวเองก็เลยประสบความสำเร็จ
สิ่งที่ได้จากโครงการนี้ก็คือเราได้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อให้ครอบคลุมกับการใช้งานของผู้บริโภคในกลุ่มต่างๆได้อย่างหลากหลายมากขึ้นนะครับรวมทั้งบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เฉพาะงาน ที่ออกแบบขึ้นมาใหม่นี้ด้วยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับหน่วยงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและทางมสวนะครับที่ส่งทีมงานนักออกแบบนะครับที่มีความสามารถและประสบการณ์ร่วมการทำงานกับเราในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์จนประสบความสำเร็จ